สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาล 3ทุกๆคนนะคะ อาทิตย์นี้คุณครูมีปัญหาจะทายนักเรียนนะคะว่า อะไรเอ่ย เลี้ยงลูกด้วยนม เลี้ยงไว้ ในบ้าน มีเสียงร้องเหมียวเหมียว อะไรคะให้นักเรียนตอบด้วยนะคะ อะไรคะ
สัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าสัตว์น่ารักนะคะ ในเรื่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่คนให้การเลี้ยงดู ให้อาหาร จัดหาและทำความสะอาดที่อยู่อาศัย รวมทั้งการป้องกันและรักษาโรคให้แก่สัตว์ เพื่อให้สัตว์เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง โดยสัตว์เลี้ยงจะเลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เลี้ยงไว้ใช้งาน และเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ สามารถแบ่งออกตามประเภทของสัตว์เลี้ยงได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ เราจะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เอาไว้เพื่อความเพลิดเพลินและผ่อนคลาย และเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับเราได้นะคะเด็กๆ เช่น สุนัข แมว ปลา กระต่าย และนกค่ะ 2. เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ม้า คนในสมัยก่อนจะใช้ม้าเป็นพาหนะในการเดินทางนะคะ ควาย ในสมัยก่อนคนก็จะใช้ควายในการไถนานะคะเด็กๆ ช้าง ช้างในสมัยก่อนก็จะใช้ในการลากซุง คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆนั่นเองนะคะ และสุนัข บางคนจะเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อเฝ้าบ้านนะคะเด็กๆ 3. เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู เราจะนำเนื้อหมูมารับประทานนั่นเองนะคะ เป็ดและไก่ เป็ดและไก่ก็จะออกไข่ให้เราได้รับประทาน และเนื้อของเป็ดและไก่ก็สามารถนำมาทำอาหารได้ด้วยนะคะ วัว วัวเราก็จะได้นมจากวัว และเนื้อของวัวก็สามารถนำมารับประทานได้ด้วยค่ะ ต่อมาก็คือ แกะนะคะ แกะบางคนจะนิยมรับประทานเนื้อแกะ และขนของแกะก็สามารถนำมาทำผ้าห่มและเสื้อได้ด้วยนะคะ และสุดท้ายปลา บางคนจะเลี้ยงปลาไว้สำหรับรับประทาน เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน และปลาช่อนนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ลักษณะของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทที่เด็กๆได้เรียนรู้ไป จะมีรูปร่างลักษณะและขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น แมว แมวจะมีสี่ขา มีหางยาว แมวบางพันธุ์จะมีขนยาว บางพันธุ์ก็จะไม่มีขนนะคะ เราไปฟังเสียงแมวกันค่ะ
ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่กับเป็ดนะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร ไก่กับเป็ดก็จะออกไข่นะคะให้เราได้นำมาทำเป็นเมนูอาหารจากไข่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเนื้อไก่กับเป็ดยังสามารถนำมาทำเป็นอาหารนะคะ ให้เราได้รับประทานกันด้วยนะคะ อีกประโยชน์หนึ่งนะคะก็คือวัวนะคะเด็กๆ เราก็จะได้นมที่เราดื่มทุกวันนี้ที่มีประโยชน์นะคะ มาจากนมของวัวนั่นเองนะคะ ประโยชน์นะคะที่เราได้จากแรงงานของสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ควายนะคะ ควายก็จะช่วยทุ่นแรงนะคะ ในการไถนานะคะ เพื่อเตรียมในการปลูกข้าวนะคะ ส่วนม้านะคะก็จะเป็นพาหนะของคนนะคะ ในการเดินทางไปที่ต่างๆได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ที่เราได้จากสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สุนัข ปลาสวยงาม กระต่าย หรือว่าเจ้าแมวนะคะ เด็กๆก็เลี้ยงไว้เพื่อให้เด็กเกิดความเพลิดเพลินใช่ไหมคะ เด็กๆก็เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนคลายเหงาใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆนะคะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้แล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ ไม่รังแกสัตว์ เลี้ยงสัตว์ด้วยความรักนะคะ ความเอาใจใส่ หมั่นดูแลให้อาหาร และ ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่จะตามมานะคะ
จากที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำกิจกรรมด้วยนะคือ จากการที่นักเรียนทายปัญหาแล้วนะคะ นักเรียนตอบได้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนวาดภาพ ระบายสีสวยๆงามๆแล้วก็แต่งประโยคคำว่าแมว อย่างเช่น ฉันเลี้ยงแมว แมวอยู่ในบ้าน แมวจับหนู อะไรก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเป็นความคิดของนักเรียนเอง แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ